สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทักทายเอฟซีสุผู้สุคน มาจ้าพี่น้องกินข้าวกับยายบลบัดนี้ เอิ้นกินข้าวอีกแล้ว กินข้าวอีกแล้ว ได้หยังกิน ปื๊ด ปลาแดกบองพี่น้อง อันนี้แนวกินเมื่อวานนี่ เอาไว้นี่ก่อน นี่ก็จะกินข้าวกับปลาร้าบองพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไอห่วยๆ พ่อใหญ่มาแล้ว เสียงจอดรถแล้ว พ่อใหญ่มาแล้ว เสียงจอดรถแล้ว ผักลวกเด้อพี่น้อง อ้าย เสียงเปิดประตูก๊อกแก๊ก บ่เปิด บ่อัน ปลาร้าบองมาออกมาหลาย ย่านกินบ่เบิด น่าลิง Bye Neil. When you go?
Queen. Not where it was.
Huh?
Another place, but same.
Mm-hmm. You buy already?
Yes.
When him come, same come.
I go there and fetch it now.
พ่อใหญ่ว่า ซื้อตู้เย็นใหม่พี่น้อง ตู้เย็นเก่ามันบ่เย็น มันอุบัติเหตุ หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่แหละ ฉันสั่งแล้ว ซื้อแล้ว เดี๋ยวเขาสิมาส่งให้ เอายี่ห้อเก่าแบบเก่านี่ล่ะ แล้วว่ายี่ห้อเนี่ย เขาใช้มาโดนแล้ว หลายปีแล้ว ปีที่แล้วยายบลมา ปีแรกยายบลมา ซื้อเตาไฟฟ้าใหม่ ปีแรกๆ เลยมา เครื่องซักผ้าฮ้าง มาอีกปีสอง เตาไฟฟ้าฮ้าง มาอีกปีนี้ ตู้เย็นฮ้าง มันยายบลเป็นตัวซวย เป็นตัวซวยจ้ะ มันก็สมควรฮ้างดอกวะ มันหลายปีแล้วแล้ววะ How much? How much?
6,500. I got special price.
6,500.
Swedish.
Swedish.
20,000.
9,400 Swedish 1,400 คน ตู้เย็น คิดเป็นเงินบาทเท่าจากบาท I cannot make food for you นะ darling. What you eat?
No, no, no problem. I come back. When I come back, I fix myself.
อืมอืมอืมเตะไปโต๊ะเตียง ถอดเสื้อกัน ไม่ทันกลับมา เขาก็ไปเด็กบ่วง มันก็วันเดียวไปถิ่มใส่บัตร ตู้เย็นเก่าเสียไปสิมไถเนาะมัน เอาไว้สิกินกับหมู หมูอบไว้ เดี๋ยวมาอุ่นมาเวฟใหม่เอาตีน กินข้าวคาบหนักๆ 4 โมงเช้าเลยพี่น้องเนาะตอนนี้4 โมงเช้า ของ sweden บ้านเฮาก็สิบ่ายไปเท่าใดล่ะ ผักลวกผักสด ข้าวฮ้อนๆ ตุ้ยกับปลาแดกบองมันหวานจ่วยๆพี่น้อง ปลาแดกบองยายบลก็มีบริการเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกบองแบบสุกนะ ยายบลถ่ายทอดวิชาไปให้ลูก สอนเขาปรุงสูตรยายบล ปลาร้าบองพี่น้องสูตรยายบล ให้ลูกสาวเฮ็ดบริการนะตอนนี้ขายดีเด้พี่น้องขายดีเด้ แพ็คนี้ครึ่งกิโล130 บาทพี่น้อง แพ็คนี้ครึ่งกิโล ปลาแดกบอง สุกจ้าผัดเรียบร้อย ผัดเป็นปลาร้าบองสุกปลาร้าบองผัดนี่ล่ะแต่ว่า เขาผัดแบบไม่เยิ้มน้ำมันแหม คั่วแบบบ่เยิ้มน้ำมันแทบจะบ่รู้ว่าเป็นปลาร้าบองสุกนะ แต่รสชาติไม่เปลี่ยน มีบริการค่ะ ผู้ใดอยากสั่งได้ กระปุกนี่ครึ่งกิโลนี่ที่ยายบลตักออกมากิน บ่บูด บ่มีเสีย บ่มีบูดพี่น้อง อยู่ได้เป็นปี ถ้ายายบลอยู่นะบ่ ได้ขายฮอดน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง น้ำพริกปลาทูแมงดา แบบคั่วแห้ง แพ็คแบบสุญญากาศ เก็บไว้ได้ข้ามปี เดี๋ยวว่าเขาจะมาส่งก็สิได้ไปลากเอาเอง เอารถเอาชิ้นเลอจากควางไปลากเอา โอเค พอแล้ว จบคาบ จบมื้อ จะตอบข้อความลูกค้า FC ก่อน ปิงปองปิงปองมา สั่งครีม นี่ก็ได้หลายออเดอร์แล้ว ครีมขมิ้น หน้าสวยหน้าใส แก้ปัญหาเรื่องสิวฝ้าจุดด่างดำตอบโจทย์ได้ดี พี่น้อง ยายบลใส่ หน้าใสขึ้น บ่ต้องได้แต่งอิหยังมากมาย หน้าใสแล้ว ทาแป้งน้อยเดียว มันก็ดูมีออร่าขึ้นโลดพี่น้อง บางคนก็ว่ายายบลแต่ง ยายอย่าแต่งหน้าโทนนี่มันวอกเกินไปมันขาว เว้าเรื่องมาแต่ง ยายบลแต่งบ่เป็นหรอกพี่น้อง ยายบลแต่งบ่เป็น แต่ว่าที่มันขาว มันขาวเพราะยายบลใช้ครีม แล้วก็ทาแป้ง แป้งกับแป้งฝุ่น แป้งทับ แป้งหยังเฮานี่ล่ะ ทาลิปสติกแน่น้อยๆ พอปากบ่ซีดแค่นั้นเอง สนใจสั่งมาได้ ครีมขมิ้นเฮอร์เบิล ตลับละ 150 บาท บ่บวกค่าส่ง ชุดทดลองสองตลับ 300 บวกค่าส่งเป็น 350 เด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจสั่งได้ เป็นหยังคือว่าสั่งได้ ยายบลคืออยู่เมืองนอก คือสิได้ส่ง ลูกสาวจ้ะ ยายบลรับออเดอร์มา ยายบลรับออเดอร์มา ยายบลก็ส่งออเดอร์ให้ลูกสาว ทุกมื้อนี่โซเชียลมันไวพี่น้อง ส่งง่าย ให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรกันมาเรียบร้อยแล้ว ยายบลแคปส่งไปให้ลูกแป๊บเดียว ลูกอยู่ทางเมืองไทยจัดการ ช่องทางการจ่ายเงินโอนเงินได้จั่งใด โอนเข้าบัญชีเลยจ้ะ ง่าย เอาตามนั้นแหละพี่น้อง ผู้ใดสนใจ อยากได้ปลาร้าบองสุก อยากได้ครีม อยากได้ผ้าพันคอ มีบริการ สั่งได้